Hello Moto เคยได้ยินเสียงนี้กันหรือเปล่า น่าจะเป็นเสียงจากโทรศัพท์ Motorola นะครับ ถ้าจำไม่ผิดโฆษณาโทรศัพท์ Motorola ถ้าเป็นโนเกียก็ตื้อดึงตึงตื้อดึงตึงตึง ผมนี่แบบเชี่ยวชาญช่ำชองโทรศัพท์มาตั้งแต่ยุคนี้แล้ว เกมมือถือผมเล่นมาแล้วแบบ นั่นแหละ ยุคสมัยที่มันยังอัดคลิปไม่ได้อะ เล่นตั้งแต่เกมงูอะ เอ้ยไม่ใช่ดิเกมงูผมไม่เคยเล่น เคยเล่นนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังไง แล้วกูจะมาพูดถึงเกมงูเพื่ออะไรวะเนี่ย ดึงโดนคือจบนะบอกเลย ตอนนี้เสี่ยวเฉียวนะครับ เดี๋ยวเผื่อคนไม่ทราบ
Love can be studied, but never fully understood.
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่ เกม honor of Kings เอ้ยไม่รอดแล้วไหม ด้วยความหิวระดับนี้ ยังไงก็ไม่รอด เฮ้ยฟ้ามันมา สตันไม้หนึ่งดอก แล้ว ผมมาช่วยคุณ แล้วคุณไม่มาช่วยผมเหรอ ฮะ มึงไปตีคีป <laughs> โอ้โห งามไส้ ผมก็แท้งอุตส่าห์เดินมาเติมนะครับ
Try the feeling of flying. <laughs>
แม่นาง ไม่ได้ลำแล้วไหม ยังไม่เวล4นี่ จัดการมัน นั่นแหละ หลันหลัน เอาหลัน เอาหลัน เอา carry เดินไปไหนอะ
Defeat you in the name of Lord Yao Yu.
โอ้โห carry carry โอ้ คุณทำตัวคุณเองนะ แทนที่คุณจะได้ kill
Oh, shooting star, hear my prayer.
โอ้โห อย่างเจ็บ นี่คุณแท้งหรือเปล่าเนี่ย อ้าว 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 ไอ้นี่หิว หิวไม่เข้าท่า
I shall defeat you in the name of Lord Yao Yu.
เดี๋ยวต้องมีคนใดคนหนึ่งออกมานะ ไม่เหม็นแค่ carry ที่เลือดมันจะหมดแล้ว แต่มันยังรั้นอยู่มาแล้ว อุ๊ย โอ้โห ดีนะผมไม่ปล่อย skill ไปตอนแรก
Flying.
นี่ไง ถ้าปล่อยตอนแรกนี่ fail เลยเนี่ย
I need to cheer up today.
โอ้โห ยืนดวลกันเลยเว้ย carry เรา แต่ carry เขา จึกเขาให้เอาว่าวไปหนึ่งดอก เพื่อนก็ดึงว่าวอีก ในแพทนี้นะครับเซิร์ฟนี้แท้งที่ดีที่สุด เท่าที่ผมเจอมา
You're not alone.
<laughs> ไอตัวขี่หัว เจอคนเล่นเป็นมารอบหนึ่ง อันนี้ก็ไม่รอดแล้วล่ะ
Hear my prayer.
คือจังหวะจะตายจะตายนะให้เรากดโดดขี่หัวนะครับมันจะมีเกาะแล้วมันจะไม่ตายนะครับแต่มันจะพลิกสถานการณ์ได้ดีแต่ถ้าเกิดทีมได้เปรียบเดี๋ยวกดก่อนกดเองนะ โอ้โหไม่เข้าเลย ถ้าทีมได้เปรียบนี่คือแบบว่า โอ้โหอลังการอะ ไอตัวสิงสู่อะท่านผู้ชม ใน RV คือตัวอะไรจำไม่ได้แล้ว มันไม่ให้ผมกลับว่ะ คีป
Hurry up and win!
บางคนถามว่าแบทแมนตัวในเกมนี้คือตัวไหน ก็คือ jungle ในทีมเราเนี่ยแหละ เห็นไหมไอตัวที่มีผ้าปิดปากอยู่ที่อยู่เลนกลางนะแล้วหลันคือคุณรอผมอยู่เหรอ คุณรอล้วงเหรอคุณล้วงไม่ได้แล้ว คุณหมด ulti ไปแล้ว
Hear my prayer.
เอามันที่ฟ้านั่นแหละ มันหายตัวตั้งแต่ได้เลเวล1เลยผมเคยเล่นอยู่เซิร์ฟจีน แต่ผมไม่ค่อยถนัดอะมันเล่นผมว่ามันเล่นยาก นี่ดูดอะไรครับ <laughs> พลาดแล้ว โอ้ยหลังเก็บหมดแล้วเว้ย ปามาเติมหน่อย ปาเขาให้เฮ้ยเรารู้ โอ้เกือบโดนนก อยู่ในพุ่มหรือเปล่า ช่วงนี้กำลังเล่นเก็บตังค์อยู่นะ เก็บเหรียญ คือแรงแพทไม่รู้ได้รางวัลอะไรบ้าง ไอ้ยะฟาร์มมาแล้ววะ ฮ่า
Do happen.
เพื่อนโดนลุมอีกแล้ว โอ้โหมันเข้าไปบวกทำไมเล่า ไม่รอดแล้วไหมมันถึกจริงๆนะตัวนั้นอะ แต่ว่ามันโดนลุมขนาดนั้นยังไงมันก็ไม่ไหวนะครับ ดันไหนดีอะ
Hurry up and win!
เอาแล้ว แคลรี่ ตีนั้นเจีย เอามารีมา โอ้โห โยกหลบแล้วก็กะจะปล่อยพัดแม่งไม่ตาย ไม่ใช่ไม่ตายไม่โดน ดึงมา จะรอดไปได้ไงวะ ดึงโดนหน่อยดิ อันแหละ ดึงโดนมันจะไปไหนวะ มันจะไปไหนเสีย ฮะ เห็นไหมล่ะ อ้าว เจอป้อมจั่วเขาให้
You're not alone.
เติมหน่อยเพื่อน นั่นแหละ เฮ้ยแล้วทำไมอ่ะกักขังตัวเองไว้ มันขังตัวเองได้เหรอ โอ้ยจ้ะ ปักเขาให้ หมดไหมหลังมันดูดเลือด โอ้โห อะไรวะ โดนนกมองไม่เห็นนก
Hurry up and win! <laughs> I want to get back to my boo.
คุมด้วยเช็คคุมด้วย น้องๆหนูๆ เฮ้ยสดอีกแล้วอ่ะ สดอีกแล้ว <laughs> อ้าว
Feeling of flying.
โอ้โหไม่โดนพัดอีกแล้ว ไม่โดนพัดก็โดนอันติก็ได้ แทงก็ยังไปเคลียร์เลนบนอยู่เลยอะ
Cheer up today.
ป้อมคุณจะแหกหมดแล้วนะ เรียบร้อยเลยครับ จบแล้ว
Wing.
มันจบแล้ว เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Good game! Good game! A worthy opponent.